เข้ามาเข้ามา เข้ามาทำไมออกไปทำไม โอ้โหนะคะแม่น้ำหวานพ่อควานไปทำธุระนะคะ ไม่ได้ใส่โซ่นะคะ เอา ออกได้แต่เข้าไม่ได้นะคะทีนี้แม่แม่ทำยังไงเกิดเหตุการณ์อีกแล้วนะคะ หวาน นั่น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  นั่น พ่อควานยังไม่มานะคะ ทำยังไงดีแม่แม่ โอ้นะคะนางจะเข้าไปหาลูกเข้าไม่ได้ โอ้โหนะคะพ่อควานยังไม่มานะคะตอนนี้โทรไปหาควานตะนะคะควานตะกำลังจะมา เอาไงดีแม่ควานก็ย่านเด้อ เอาน้ำมนต์วิ่งไปวิ่งมาละ หวานหวาน มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่อู้อู้อู้ลูกข่อยย่านอู้ เอาเข้าออก ออกแล้วเข้าไม่ได้แม่แม่เอา ตอนนี้แม่ควานก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะคะแม่ควานเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ หวานเข้าไปหาลูกว่าเข้าไปเข้าไป เข้าไปแม่เข้าไปแม่ แม่ ฮะมากินกล้วยเฉยแม่แม่ เอาเอา เอาน้ำมนต์ก็พอน้ำมนต์ทีนี้ เอาออกมากินกล้วยเฉย ออกมามาทำอะไรมากินกล้วยโอ้ตาย เอานะคะ เอากล้วยออกจากถุงได้ด้วยนะคะ โอ้โหพ่อควานกำลังจะมานะคะตอนนี้แม่ควานไม่กล้านะคะเพราะว่าแม่ควานเข้าใกล้แม่น้ำหวานไม่ได้นะคะ แต่ดีนะคะแม่น้ำหวานไม่พังรถถ้าเป็นน้ำมนต์นี่พังรถแล้ว หวานหวานน้ำมันนะหวาน หวานหวานอยาอยาอยาออกไป ออกไปเลย ออกไปไปหาลูกเร็ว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  น้ำมนต์วิ่งแล้วนั่นวิ่งซ้ายวิ่งขวาแล้วนั่น บอกสงสารลูกตีนั่น เข้าไปเลย แบงค์มาแล้วเอ็กมาแล้วนะคะ ตะมาแล้วนะคะแม่ โอ้ยดื้อแห้งอีหลีเด้อดื้อก็น้ำมนต์อีกน้ำหวาน